ไอได้ปลาร้าคลุกข้าวของพม่ามารีวิวให้ทุกคนดูค่ะ บอกได้เลยว่าครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ไอลองกินนี่เลยค่ะ เป็นปลาร้าหง่าปี้เหยนะคะ ของแบรนด์โอมากาเสะล้านนา ไอกดมาจากตะกร้าต่อต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่ข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ราดน้ำปลาร้าลงไปค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ฉ่ำๆเลย เทข้าวนี้ก่อนไอไม่รู้ว่า limit ความเค็มของเขาแบบเท่าไหนนี่คลุกลงไปข้าวเลยค่ะ มาพร้อมกับผักสดแบบจุกๆนะคะ แล้วก็ไข่ต้มค่ะ อุ้ยแต่มีความหอมเธอ น่ากินอยู่นะ นี่เห็นเขาบอกว่ามันต้องกินกับมะเขือต้มแล้วก็หอมแดง เดี๋ยวไอ้ลองชิม ชิมแบบไม่ใส่หอมแดง ชิมแต่เขาดูมาค่ะ มีความนัว รสชาติจะเหมือน น้ำปลาร้าปลาป่น ของอีสาน มีความคล้าย กินกับหอมแดง กินกับหอมแดงเข้ากัน มะเขือต้ม อร่อยเธอ แต่ค่อยๆเทนะคะ แอบเค็มอยู่ หอมนัว คือดี กับไข่ต้มยางมะตูม หมูเธอ เมนูเปลืองข้าว มะระหวานขาดไม่ได้ กับหอมแดง ชอบมาก มะระ ต้องกินกับหอมแดง ถึงจะเข้ากัน ลองไปกดสั่งมาดูเธอ คำโตๆ โอ้โห คำใหญ่มาก ผักเยอะ ผักเยอะจนไม่รู้จะกินอะไรก่อน มะเขือพวง กับมะเขือพวงก็เข้ากัน ปกติ เห็นเขาต้องใช้มือ ขยำขยำ แต่ไอ้ไม่ถนัด ถ้าใช้มือต้องเป็นจกข้าวเหนียว มันก็สวย ใช้มือเดี๋ยวไอ้กลัวเลอะ มันจะกลายเป็นมุมมาม คือดี จึง ไข่ยางมะตูม หน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่ง สีขาวต้มแล้วผักเยอะ ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี แครอท หวาน เรดิชหอมแดง ต้องลองแล้วเนาะ เนี่ย บวบงู ก็น่าจะเข้ากัน กินกับผักอะไรก็อร่อย นี่กวางตุ้งดอกไอ้ก็ชอบกิน แต่ที่เข้ากันมากๆนะ จะเป็นพวกผักลวก มะเขือต้ม แล้วก็ บวบงู เจริญอาหารเวอร์ ไข่ต้มอีกหนึ่งใบ โหกินไข่เยอะมาก3 ใบแล้ว อร่อยไหมอร่อยคิดดูเอา ปกติไอ้ไม่กินข้าวเยอะขนาดนี้ เป็นคนที่ไม่ชอบกินข้าว กินแล้วมันง่วงนอน เนี่ย สะเดาก็มี ลงไป ว้าว กินกับสะเดา feel เดียวกันกับกินป่นปลา กับ สะเดา คล้ายกันเลย ตี กดสั่ง